เป็นซิงเกิลใหม่ของโรสนะชื่อเพลง ให้เวลากับน้ำตาแค่วันเดียวเคยได้ยินไหมคะ เก่งมากอะรู้ว่าหลอกแต่ก็ดีใจมากนะคะ เพลงนี้ เรามาช่วยกันนิดนึงใครที่ร้องเป็นอยู่แล้วร้องไปเลยร้องช่วยโรสร้องไปเลยใครที่ยังร้องไม่เป็นนะคะ เวลาโรสกระพริบตาแบบนี้ ทำตาบลิงบลิงนะคะร้องว่า ให้เวลากับน้ำตาเพียงแค่วันเดียวโอเคไหมคะอีกครั้งหนึ่งนะพอกระพริบตาแบบนี้ปิ๊ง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 ให้ร้องว่าให้เวลากับน้ำตาเพียงแค่วันเดียวโอเคโอเคจะได้ดูเหมือนร้องเป็นทุกคนนะคะโรสจะได้แบบเฮ้ยเพลงเราดังมากอย่างนี้นะคะหลอกตัวเองไว้ก่อนโอเคนะคะเพลงนี้พี่นิ่มสีฟ้าเป็นคนเขียนแล้วก็โรส เห็นด้วยกับเพลงนี้มากๆนะคะว่าใครก็ตามที่เศร้าใครก็ตามที่ร้องไห้ร้องไปเลยค่ะร้อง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 ให้มันหมดแต่ว่าอย่าร้องรายวันนะยังมีอีกหลายคนที่เขาเป็นห่วงเรามากๆนะคะ เสียใจ เกิดมาคนทุกคนต้องมีเรื่องเสียใจ ต้องเจอมาสักครั้ง น้ำตา กับความเสียใจมันเป็นของคู่กันมา รู้ว่าเธอนั้นเสียใจ แต่จะมัวนั่งงมจมกองน้ำตาเพื่อใคร มองไปที่นอกหน้าต่าง คนที่เคยผิดหวัง แต่ชีวิตเขา ยังเดินไป เงยขึ้นฟ้า อย่าก้มหน้าลงพื้นดิน อย่าให้น้ำตาไหลริน ท่องเอาไว้ต้องทำให้ได้ แม้ จะเจ็บที่ตายแค่ไหน อย่าเสียเวลาฟูมฟาย ให้เวลากับน้ำตาเพียงแค่วันเดียว น้ำตา ปล่อยมันไหลให้คนไม่มีค่าทำไม เขา ก็คงไม่เห็น เสียใจ คร่ำครวญจนจะตายเลือดตาแทบกระเด็น เขาก็คงไม่สนใจ แต่จะมัวนั่งงงจนกองน้ำตาเพื่อใคร มองไปที่นอกหน้าต่าง คนที่เคยผิดหวัง แต่ชีวิตเขา ยังเดินไป เงยขึ้นฟ้า อย่าก้มหน้าลงพื้นดิน อย่าให้น้ำตาไหลริน ท่องเอาไว้ต้องทำให้ได้ แม้ จะเจ็บเจียนตายแค่ไหน อย่าเสียเวลาฟูมฟาย ให้เวลากับน้ำตาเพียงแค่วันเดียว เก่งมากเลยอ่ะ ร้องได้ทุกคนเลยอ่ะ ท่อนสุดท้ายนะขอดังๆนะขอดังๆโรสจะได้ปลื้มใจนะ แม้ จะเจ็บเจียนตายแค่ไหน อย่าเสียเวลาฟูมฟาย ให้เวลากับน้ำตาเพียงแค่วันเดียว ขออีกรอบหนึ่งนะ ให้เวลากับน้ำตา เพียงแค่วันเดียว เก่งมากเลยอ่ะ เป็นการบอกกับตัวเองด้วยนะว่าให้เวลากับน้ำตาวันเดียวพอนะร้องไปเยอะก็ตาบวมปวดหัวเปล่าๆนะคะวันต่อไปจะไม่สวยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าร้องเยอะนะอย่าร้องเยอะทำใจให้สงบเข้าไว้นะแล้วก็เชื่อว่าเราเชื่อว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็จะต้องมีทางออกแน่นอนนะคะเพลงต่อไปตามโพยเนี่ย ก็เป็นเพลงใหม่เหมือนกันนะคะซึ่ง ยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน เป็นเพลงประกอบละครที่ ยังไม่ on air เนาะ